สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับผมดาวโจนส์ปกติแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ลงนะครับหุ้นดาวโจนส์ให้นะครับพี่ๆแต่ว่าลงในกลุ่มนะครับพอไม่ลงในช่องทาง YouTube เนาะเมื่อคืนนี้ก็ปังมากๆเลยนะครับพี่ๆมา มาใน หกห้า นะครับในรอบปกติแล้วก็ VIP น่าจะเป็น แปดสาม นะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับก็ถือว่ามาทั้ง ทั้งปกติแล้วก็ VIP นะครับเมื่อคืนนี้ถ้าพี่ๆท่านใดที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็น่าจะได้ โชคกันนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนในทางคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนพี่ๆเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับพี่ๆก็ขอให้ปังๆแบบเมื่อคืนนี้ก็แล้วกันนะครับผม วันนี้นะครับผม ดาวโจนส์นะครับที่ผมจะให้ไปนะครับตัววิ่งนะครับ ผมให้วิ่งไปที่เลขสามนะครับผม สายรูด นะครับผมให้ไปที่เลขสี่นะครับ ประกบคู่สามก็จะมีสามหนึ่ง สามห้า สามหก สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก นะครับผมก็จะประมาณนี้ ส่วนในนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับสาม สามให้ไปที่สามห้า สามหก สี่หนึ่ง แล้วก็สี่ห้านะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ หกสามห้า นะครับ หกสี่หนึ่งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ตามสูตรก็เน้นรอบปกติลอง VIP นะครับวิ่งสามรูดสี่ นะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับเนาะ หรือว่าไม่แน่ใจก็นำแนวทางตัวเลขไปเปรียบ กับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผม ก็เมื่อคืนนี้ก็มาเนาะในตัวเจาะวันนี้ก็ขอให้มาปังๆเฮงๆทุกคนก็แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่คอยให้ กำลังใจกันนะครับเนาะหลายท่านเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับผมถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลาผมก็จะพยายามลงแนวทางให้ให้เร็วนะครับเพราะว่า เวลาลงช้านะครับพี่ๆก็ไม่มีเวลาวิเคราะห์นะครับเนาะถ้าเกิดเราลงไวพี่ๆก็อาจจะมีเวลาวิเคราะห์หรือว่าเอาแนวทางไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผมเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ